เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ Over Top Up ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน และชาว Ragnarok Origin อย่างเราเนี่ย ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ยังไงก็จะเติมต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็โห ช่วงนี้เกมอัปเดตบ่อยนะครับ ผมฟาร์มไปเนี่ย ผมยังต้องอัดคลิปอัปเดตให้ทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็กำลังฟาร์มสองกองนะครับ เป็น เอ่อ ดาร์ก นะ หรือที่สมัยก่อนเรียกจากนะ สมัยนี้ก็น่าจะเรียกว่า พัมกิน นะ มิสเตอร์ฟักทอง และทางซ้ายก็จะเป็น Nightmare นะ ผมก็ใช้สาย Sharpshooter ในการฟาร์มนะครับ ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะว่า Sharpshooter เนี่ยเซตยังไงนะครับ สำหรับคนที่เป็น Hun นะ คนที่เป็นอาชีพอื่นก็จะมี Wizard ที่ฟาร์มอยู่นะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตเนี่ยเข้ามาเนี่ยมีกาชาเบสบอลมา สามอันนะครับ มีเบสบอล มี Space Kitty กาชานะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Swimming Duck Lottery อ่ะ อันนี้คืออะไรครับ มาใหม่วันนี้เลย อันนี้เป็นคล้ายๆกับกาชาเหมือนเปิดเฟืองนั่นแหละ เปิดแล้วจะสุ่มของได้ข้างในเนี่ย ดังนี้เลยนะครับ ก็จะมีหมวกเบสบอล มีตั๋วกาชา มีบัตรสุ่มสัตว์ทอง โอ้ โอเคนะ แต่ผมไม่ชอบไนท์ เอ่อ ขนนกเท่าไหร่ แต่โมล่าคอยสิบก็พอได้ กีวีจะเป็นกีวีกากนะครับ เป็นคล้ายๆมะละกอกาก ถ้าเรียกกันแบบบ้านๆนะ แต่เหรียญม่วงห้าอันก็โอเค มี guild token ร้อยด้วย สุ่มห้าสิบครั้งการันตี เดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไรนะครับเบสบอลกาชานะครับ กดไปที่วอร์โดมนะครับ ก็จะมีให้ดูนะครับ จะเลื่อนมาข้างล่างเลย ทุกคนก็สามารถดูเองได้เช่นกันนะครับ โดยหมวกเบสบอลเนี่ยจะเป็นอันนี้ครับ มันจะคล้ายกับหมวกอาราเล่หน่อยๆนะ ซึ่งหมวกเนี้ย โอ้โห มันดีมาก ทุกคนมันดีมาก โดนทางซ้ายนี่ครับ ยิงมอนกึ่งมนุษย์แรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วบวก เอ จี สอง สายแอด สายไนท์คลิ สาย เอ่อ ฮันเตอร์ ก็ต้องใช้หมดเลย ยังไม่พอ หมวกอินสี่ วิสาดก็ใช้ได้ แล้วยิงมนุษย์แรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน มันของต้องมีหรือเปล่าล่ะ นะครับ งานหยาบอีกแล้วครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้สุ่มให้ดูนะ วันนี้สุ่มให้ดู อ่า อันนี้หมวกอาราเล่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูหลังเลยแล้วกันนะครับ วันนี้มีหลังมาใหม่ด้วยครับ เป็นในส่วนของน้องกระเป๋าน้องแมวนะ เป็นกระเป๋าใส่แมวไว้ครับ น่ารักเวอร์ ใครเป็นทาสแมวนี่บอกเลยว่า ก็โดนตกกันไปอีกนะครับ อันนี้ก็น่ารักนะครับ น่ารักมากที่สำคัญเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ถ้าเลเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ยจะมีตีบวกสิบ ได้จากตีบวกประดับได้พูดง่ายๆ ซึ่งอันนี้ถ้าบวกสิบบวกเลือดอีก เรียกว่าโอ้โห ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีก วันนี้มีในส่วนของ นี่ สัตว์ขี่มาใหม่ ขี่พาสาวดื่ม เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มะพร้าวบนหลังเป็ดนะครับ กดคลิกดูได้ด้วย เป็นการให้เป็ดกระโดดแบบนี้นะครับ <laughs> ก็สายแฟร์นะ อ้าวแล้วไปไหนแล้ว โอเคมาแล้วนะครับ ก็มันจะนั่งคู่ได้นะ ใครมีมอไซค์แว้นแล้วอ่ะ อันนี้ก็คือนั่งดื่มน้ำมะพร้าวเห็นไหม มะพร้าวยังว่างอยู่อีกลูกหนึ่ง ไม่มีคนมานั่งนะครับ ก็นี่ละ แต่ว่ามันก็ผมลวดสีสันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีไอดอปบ้างนะครับ แต่ผมเช็คก่อนว่าผมฟาร์มถูกต้องไหม ยาหมดหรือเปล่า ยาไม่หมดนะครับ เวลาฟาร์มอีกห้าสี่นาที ผมขอซื้อยาเพิ่มอีกหน่อยแล้วกัน นะ เผื่อไว้ก่อนกันเหนียวนะครับ ซื้อไว้หกเก้าอืม ก็ อ่ามาดูนะครับ มาดูในส่วนของ กาชาวันนี้ เราดูในส่วนของหมวกไปแล้วเนอะดูความสามารถไปแล้ว ไปดู Space Kitty อันนี้มันก็คือกระเป๋าแมว อุ้ย อะไรครับน่ะ drop การ์ด โอเค drop การ์ดเอาไว้ใส่กัน meteor เฉยเลยนะกำลังฟาร์มอยู่ ทำไมไม่ drop Nightmare นั่นเสีย loop แล้ว มีคนลากผ่าน นะครับม้าผมวิ่งมั่วเลยทีนี้ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ได้การ์ดจากมา นี่เสีย loop ไปแล้วนะ ม้าไปอยู่หลังสุดตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อยตัวเดียว เดี๋ยวมันจะเดินกลับมาครับ อ่า เดินกลับมาแล้ว แต่ทำไมมันมันน่าจะมีคนใช้ด้วงอยู่ มันเลยดูดไปดูดมา อ่า การ์ดจากนะครับ นี่ เรียกว่า ไปดูก่อนนะ ผมพาทะเลถลาย อันนี้คือ swimming duck นะครับ หรือเป็ด เป็ดในส่วนของ เอ่อ สัตว์ขี่เมื่อกี้ที่นั่งคู่ได้ อันเนี้ยมันแพงหน่อย มันเป็นสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อันเนี้ยแพงแต่มันได้การ์ดสุ่มการ์ด rare ด้วย มีตั๋วกาชา มีสัตว์เอส มีที่ขูด มีคุกกี้ มีเนี่ย มะละกออัพสัตว์แบบราคาแพงเห็นไหมก็มี guild token เหมือนกัน ไออันนี้เนี่ย ไอหมวกไอแมวเนี่ยก็แพง ได้เป็นการ์ดสุ่มการ์ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแต่กีวีจะกากหน่อย อันนี้ไม่มีการ์ดให้ก็ตามราคานะครับ อันนี้สุ่มห้าสิบทีที่มันมีให้เนี่ยจะการันตีเลย อันนี้สุ่มห้าสิบการันตีเช่นกัน สุ่มหกสิบการันตีเช่นกัน ถ้าหากว่าทุกคนซื้อหมดนะ ถ้าทุกคนซื้อหมด รูดหมดเนี่ย อันเนี้ยสามพัน อันเนี้ย สองพัน เบอร์รี่ ผมมีไม่พออยู่แล้ว อันนี้ พันห้า นะ สามพัน สองพัน พันห้า เป็นเท่าไหร่ครับ หกพันห้า รับไปเลยการันตีทั้งหมด แต่ว่าถ้าเราไม่เกลือเราก็มีสิทธิ์ นะครับ ถามว่าผมเอาอะไรก่อน ไอสัตว์เป็ดน้ำเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ หมวก ตีคนตีมนุษย์ อันนี้อาจจะต้องจัดมาก่อนนะครับ เราจะสุ่มให้ดูวันนี้เลยนะครับ เอ่อ ก็เดี๋ยวสุ่มทีละสิบ สุ่มทีละสิบ ครั้งหนึ่งสามร้อยเบอร์รี่ ก็ จัดไปเริ่มเอาเลิกชัย สิบเบสบอลกาชาปุ๊บ ได้เป็น Star Mola Coin แล้วก็ โอ้ Star Mola Coin ก็เหรอครับ Star Mola Coin เนี่ยจะใช้ทำในส่วนของ เอ่อ ฟังก์ชัน Accessory Enhancement นะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะมี ตี Accessory อีก มันมีตี ตี เอ่อ ตีออฟแมวเนี่ย ของเวลามีของ Accessory ในในอนาคตเนี่ยมีตีบวกประดับ แล้วก็มีตีบวกของอย่างอื่นด้วยนะครับ ซึ่งไอ วาย Kiwi เนี่ยก็มาใช้กันได้นะครับ ใช้ตรงนี้ ซึ่งผมเนี่ยสาย damage ผมจะเน้นหนึ่งกับสี่ก่อน แล้วก็กดฝึกไป นะครับ กดฝึกไปให้มันได้หนึ่งกับสี่นะครับ ถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่กดนะครับ เนี่ยได้หนึ่งกับสี่ปุ๊บผมกดบันทึก แบบนี้นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววิธีการใช้ก็ประมาณนี้ อ่ะสิบอันแรกผ่านไปนะ มาต่อที่สิบอันที่สองเลยครับ ได้ขนนกมาได้กีวีมาแปดนะครับ ขนนกอันนี้ก็อาจจะเอาไป ว่ากันอีกที ยี่สิบอันผ่านไปไม่ได้ จะการันตีหรือเปล่า มาต่ออันต่อไป ขนนก ได้บัตรสุ่มสัตว์มาสองนะครับ ได้บัตรสุ่มสัตว์มาสอง ก็ถือว่า อ่า เหรียญม่วงนิดหน่อย ไปต่อครับ กิลโทเค็นเหรียญม่วงสตาร์โมล่าบัตรสุ่มสัตว์หนึ่ง สงสัยจะไม่รอด อ่ะสุ่มทีละห้าครับ ปึ๊บ กีวีเต็มเลยนะครับ สงสัยก็ เอ่อ สุ่มสองอัน ไม่ได้นะครับ มันเป็น rate อะทุกคนมันเป็น rate ก็ต้องสุ่มทั้งหมดเพื่อการันตีนั่นเองนะครับ ก็ต้องการันตีกันไปนะสำหรับหมวกอันนี้เนื่องจากว่ามันแจ่มมากๆนะครับ ก็โอเค มาต่ออันที่สองนะครับ กระเป๋าแมวนะ กระเป๋าแมวตีบวกได้ เราต้องแบ่งสุ่มนะ ถ้าเป็นไปได้ขออย่าการันตีเลยนะครับ กระเป๋าแมวผมสุ่มทีละสิบเหมือนเดิมไปนะครับ ไม่ได้เป็นโมล่าคอยเป็นบัตรสุ่มการ์ด โอ้ ผมอยากสุ่มการ์ด ชอบสุ่มการ์ดมาก ก็ยังไม่ได้นะครับ อีกสิบครั้ง ปึ๊บ เป็น guild token ซะส่วนใหญ่ เป็นคุกกี้ เป็นกีวี บัตรสุ่มการ์ดอีกแล้ว อ่ะได้เยอะ เอ่อ ได้ ได้เยอะอยู่นะครับ บัตรสุ่มการ์ด ต่อเลย สุ่มการ์ดมาอีกไหม มีอีก สิบคลิก เหมือนจะได้สุ่มการ์ดหนึ่ง เหลือยี่สิบ ผมแค่อีกแค่สิบก่อนนะครับ ปึ๊บ ก็ไม่ได้แฮะทุกคน ไปสุ่มแต่บัตรสุ่มการ์ดมาบ่อยจริง อาทิตย์ละห้าครับ หวังว่ามันจะไม่ไม่ ไม่ ไม่ล้างตู้นะ ซึ่งมันก็ล้างนะครับทุกคน ไป แมวคิตตี้ ข้างในมีแมวอยู่นะครับ อันนี้สำหรับใครที่ชอบแมวหรือเป็นทาสแมวแล้วก็จัดไปนะครับ ต่อไปเราเหลือแค่พันเบอร์รี่เท่านั้นก็ขำๆนะครับ เพราะว่าผมก็คงจะไม่ได้หวังว่าจะได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของน้องเป็ด สัตว์ขี่ดื่มมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเสร็จนะ เราไปสุ่มของที่มันแถมมาแล้วกันนะครับ อืม สิบครั้งรถเข็นเป็ด ได้กาชาได้ผัด ได้กีวีได้ซูเปอร์คุกกี้ อีกสิบเลยนะครับ ไม่เป็นไร ปึ๊บ ไม่ได้ ถ้าได้มันจะเด้งขึ้นมา ได้กาชา ticket ได้ซูเปอร์คุกกี้ กีวี ไม่มีนะครับ สามอันสุดท้ายครับ ปึ๊บ ไม่มี แต่ได้บัตรสัตว์เยอะนะ ได้บัตรสัตว์เยอะ ไปสุ่มสัตว์กันดีกว่า นะ ผมดูซิว่าที่ฟาร์มผมเป็นยังไงบ้าง หายไปไหนตัวหนึ่งก็ไม่รู้ <laughs> ม้ามันมีสามตัวนะ มันหายไปตัวหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร มาดูนี่ดีกว่า สุ่มได้ตั้งสิบครั้งแน่นะครับ ก็ใครก็ได้นะ ออกใครก็ได้ มา ครั้งแรกได้พี่เศษพี่ด้วงนะครับ ครั้งที่สองขอไม่ดูแอนิเมชัน แสงฟ้าแสงม่วง แค่นั้นนะครับ แตกนะ แตกแน่นอน ก็ค่อยค่อยๆหยอดไปเรื่อยครับ สัตว์ไม่เป็นไร แต่ว่ามันมีในส่วนของกาชาด้วยนะ มาสี่ใบ ผมจะเก็บก่อน เพราะผมได้มา ผมเอาไปแลกแล้ว ผมได้มาสามอัน เก็บละ กาชาไม่เปิดเพิ่ม แล้วก็การ์ดนะ การ์ดอันนี้ ได้มาหกใบเหรอ โอ้ดวงผมไม่ค่อยดีนะ สุ่มการ์ด สุ่มเลยแล้วกัน สุ่มระหว่างเวลเลย เป็น แมนดาโกล่าราคาดีอยู่ครับ ราคาดีอยู่ มาดูใบที่สองครับ ไม่ดีนะ ไม่ดี เป็น กากนะครับ บางมุม สุ่มต่อเลยฮะ อ่า มูหนักไม่ดีครับ สามใบสุดท้ายนะ ที่เราได้มาจากการสุ่มนี้จะคุ้มหรือไม่คุ้มกัน สีฟ้าเนาะ อ่ะเดอร์เวโลก็มีราคาอยู่แต่ว่าไม่แพงมากครับ สองอันสุดท้าย ไม่มีม่วงเลยนะ ออกยากเวอร์ ออกยากเวอร์ อันนี้เป็นงูโหเมดอยากได้นะ แต่พันไม่อยากได้ครับ ต่อเลยฮะ สุดท้ายม่วงไหม ไม่ม่วงนะ บางคนคลิกเดียวมาก็มีนะ แล้วแต่ดวงครับ อ่า โอเค ค้างคาวแดงราคาใช้ได้นะครับ ราคาใช้ได้ ก็ ถือว่าโอเคนะ ทีนี้มันจะมีในส่วนของสัตว์ขี่นะครับ นี่ม้าผมหายไปจริงๆนะเนี่ย <laughs> ม้าทางซ้ายมันหายไปตัวหนึ่ง สัตว์ขี่นะครับ เราก็จะไปอัพกีวีกันนะทุกคนเนี่ย มันได้เยอะเห็นไหม มันได้ซันชายกีวีมาอีก ทุกคนอ่ะก็เอาไปอัพได้นะ เอาไปอัพได้เนี่ย คือผมก็จะสุ่มจนกว่าที่มันจะได้หนึ่งกับสี่อ่ะ คือถ้าไม่ได้หนึ่งกับสี่ผมก็ไม่หยุดนะครับ ผมก็ไม่ตี ถ้าหนึ่งกับสี่ลบเยอะผมก็ไม่เอา ประมาณนั้นเลย เทคนิคผมมีแค่นี้ อ่ะ อันนี้บวกหนึ่งอย่างเดียว สี่ไม่ลบ เอา นะครับ อันนี้บวกหนึ่งห้าบวกลบสี่เยอะ อืม จริงๆก็ไม่ดีนะ แต่ผมเอา นะครับ เพราะว่าผมอยากได้ damage พื้นฐาน อันนี้หนึ่งลบแค่หนึ่งแต่บวกสี่ห้าเอา นะครับ บวกสี่ห้าเพียวๆเอา นะครับ บวกหนึ่งและบวกสี่ บึ้มบึ้ม อ่า บวกน้อยไปหน่อย บวก อ่า บวกหนึ่งและสี่เนี่ย เห็นไหม ผมจะเต็มแล้วนะ ในส่วนของสี่กับหนึ่งผม Attack กับ Attack เปอร์เซ็นต์ ผมจะเต็มแล้ว ง่ายๆเลย สุ่มอย่างนี้แหละ ผมก็สุ่มไปเรื่อยๆ มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยนะ ลบมั่ง บวกมั่ง อันนี้หนึ่งบวกห้า สี่ลบสามผมเอา ประมาณนี้ มีเบอร์ เอ่อ มีอีกสองอัน อันแพงก็สุ่มไปเลยนะ มันส่วนใหญ่อันแพงมันจะดีนะครับ อันนี้เราก็ไม่เอานะครับ ถ้าไปลบสี่เยอะ บวกหนึ่งนิดหน่อย ลบเยอะกว่ามา บวกบวกก็ไม่เอา ประมาณนี้นะทุกคน ทีนี้ก็มาลองดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ กระเป๋าแมวนี่ใส่ให้หมดเลยนะครับ แต่มันไม่ได้เข้าเซตกันนะผมว่าเอาจริงนะ มันไม่ได้เข้าเซตกันครับ อ่ะไปไหน อ๋อ เรามีแล้ว โอเค ไม่ได้เข้าเซตกัน ผมก็ไม่ได้เอารถเป็ดอะไรนะ เน้นในทางสองอันนี้มากกว่านะ มันแต่ผมใส่ชุดนี้มันดูเด็ก เด็กน้อยมาก ถ้าใส่ชุดเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะเข้ากับอะไรนะ หมวกอาราเล่มันจริงๆเบสบอลเนี่ยมันต้องใส่หมวกใช่ไหม ก็อาจจะเข้ากับชุดนี้หน่อยนะ จะไปหมวกทหารก็เลอะเทอะนะครับ ชุดนี้ก็ไม่ไหว ก็ ก็ใส่ชุดเบสบอลได้นะ หรือหมวกสงกรานต์ก็ได้ ก็แล้วแต่แต่งตัวแล้วกันนะครับ อ่ะ ส่วนรถเป็ดก็ค่อยว่ากันนะ ค่อยว่ากันกระเป๋าน้องแมวนะครับ อืม โอเค สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวมีอัปเดตกิจกรรมอะไรมาอัปเดตให้อีก ถ้ามีโอกาสก็จะเปิดให้ดูนะครับ แต่ก็เปิดหมดแบบสุลต่านไม่ไหวอย่างที่เมื่อกี้ครับ รถเป็ดผมก็คงจะไม่ได้เปิดหมด แต่ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ